ปกติคนที่เป็นความดันต่ำก็เดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวหน้ามืดทำให้แบบว่าเหมือนนางเอกเนาะให้ผู้ชายแบบมาพยุงจะเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะเดี๋ยวฉันจะเป็นลมอยู่แล้วนะครับบางทีผู้ชายมันก็รำคาญเนาะว่าโอ้อีนี่เป็นลมบ่อยจังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่เป็นความดันต่ำเนี่ยแนะนำให้ทานโซเดียมเนาะคุณเป็นคนโชคดีให้ได้กินเค็มนะครับแต่ว่าโซเดียมนะครับที่มาในรูปแบบของโซเดียมคลอไรด์หรือว่าเกลือแกงเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับไตของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็แนะนำให้กินเป็นเกลือหิมาลายันนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของโซเดียมที่ปลอดภัยเนาะหรือว่าเป็นโซเดียมไบคาร์บอเนตอันนี้ครับก็จะเป็นรูปแบบที่มีโซเดียมแล้วก็มีไบคาร์บนะครับช่วยเรื่องโรคตับโรคไตได้ด้วยเนาะอันนี้นะครับก็สามารถกินเพื่อเพิ่มความดันได้นะครับเพราะว่าเป็นลมบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่นางเอกนะครับจะโดนถีบเอาเนาะ <laughs> ผู้ชายรำคาญนะครับใครนะครับที่ชอบสาระความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบนี้นะครับก็กดติดตามช่องผมไปได้นะครับช่อง Stay Young Together นะครับแล้วดูเด็กไปด้วยกันนะครับ